วันนี้นักข่าวได้เจอร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็ถามท่านก็ตั้งใจไปถามถึงเรื่องนี้แหละแต่จังหวะที่กำลังจะถามเนี่ยนะคะพอเริ่มรู้ว่านักข่าวจะถามอะไรคุณธรรมนัสบอก
ค่ะ
อีกแล้วมาอย่างนี้เลยนะคะก็เลยถามว่าเอ๊ะนะตอนนี้เนี่ยที่มีข่าวเรื่องของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ในข้อ
อืม
39 ว่าถ้าหากว่าเขาเลิกมูลนิธิไปเนี่ยทรัพย์สินจะตกมาเป็นของมูลนิธิธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วแล้วเวลาเขาทำก็ไม่มาถามเราไม่รู้เรื่องเลยฟังคำตอบจากคุณธรรมนัสเองค่ะ
อืม ค่ะ
เขาเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็เวลาเขาทำเขาไม่ถามเรา
หมายถึงว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
ท่านไม่รู้เรื่องหมายว่าการเขาทำเองเนี่ยเหรอคะหรือว่า
อันนี้เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวผมเลย แล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงหมวดตรงนี้เนี่ยมีชื่อผู้ที่มันต้องระบุ อย่างของมูลนิธิความก็ลงเป็นวัดคัดกรอง ท้ายสุดก็เป็นสมบัติของวัดไป
ตอนเขาเอาชื่อมูลนิธิธรรมนัสไปใส่คุณธรรมนัสก็บอกว่าก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยนะคะแล้วพอถามว่าแล้วเงินที่เขาเอาไปใช้ไปทำอะไรผมก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวพอถามย้ำว่ามีการเชื่อมโยงกับคุณกันกับพรรคกล้าธรรมคุณธรรมนัสก็บอกว่ามันจะถึงพรรคกล้าธรรมได้ยังไงเราไม่เกี่ยวกันเป็นเรื่องของคุณกันมันน่าจะเป็นเรื่องของมือใหม่หัดขับแหละทำอะไรไม่ค่อยคิดค่ะพอถามว่ายกหูคุยกับคุณกันแล้วหรือยังคุณธรรมนัสร้องหูยนะคะบอกว่าวันนี้ต้องทำงานให้ชาวบ้านวันๆมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้น้ำท่วมตรงนั้นคนเดือดร้อนตรงนี้ทำไมไม่ถามเรื่องงานกันหน่อยนะคะอยากให้ถามแบบนี้มากกว่ามาถามเรื่องมูลนิธิของกันจอมพลังช่วยสู้ทำอะไรผมจะไปรู้ได้ไงว่าเขาทำอะไร
ค่ะ อืม ส่วนทางด้านคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีนี้นะคะว่าคุณกันเนี่ยจะเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อตรวจสอบการดำเนินงานของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ด้วยตัวเองเรื่องของระเบียบมูลนิธิคุณอนุทินบอกว่าสมาคมต่างๆที่อยู่ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านก็ไปเนี่ยก็ถูกแล้วใครมาเราก็ต้องอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ฉะนั้นถ้าท่านทำทุกอย่างถูกต้องก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนี่จากทางด้านคุณอนุทิน
ค่ะอีกคนที่พูดถึงเรื่องนี้คือคุณวิโรจน์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็พูดว่าคือต้องยอมรับแล้วค่ะเรื่องการตรวจสอบเงินบริจาคในมูลนิธิเนี่ยไม่ได้มีความเข้มข้นหลายคนที่เขาไม่ประสงค์จะออกนามเพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของเงินในหลายกรณีการตรวจสอบที่มาที่ไปแหล่งเงินต่างๆมันจะยากจึงเป็นช่องทางให้มูลนิธิบางแห่งใช้ช่องทางนี้ในการฟอกเงินคุณวิโรจน์อธิบายบอกเงินที่ไหลเข้ามาทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำไปจัดซื้อจัดจ้างกับบริษัทแล้วก็กลายเป็นรายได้หรือว่าเป็นยอดขายของบริษัทเนียนๆไปค่ะพอใครมาถามว่ามีเงินมาจากที่ไหนยังไงอยากให้ช่วยชี้แจงว่าเงินที่ใช้จ่ายกับเงินที่รับเนี่ยเป็นยังไงเขาก็จะกลัวพอถามว่ามีเยอะไหมมูลนิธิที่ฟอกเงินอะไรแบบนี้เนี่ยคุณวิโรจน์บอกว่าก็คงมีจำนวนนึงอะค่ะแต่ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะแต่เวลาฟอกก็มักจะฟอกเงินมหาศาลแต่ที่ดีๆก็มีเยอะค่ะจะตรวจสอบกันยังไงก็คิดว่ามีความยากในระดับหนึ่งนะคะระบบการตรวจสอบบัญชีของวัดมูลนิธิเนี่ยไม่ค่อยเข้มงวดมาแต่ไหนแต่ไรก็คงปรับกลไกกันละค่ะระเบียบต่างๆจะได้ป้องกันในเชิงระบบถ้าหากว่าเราจะไปหาไปไล่มันก็คงไม่จบกันง่ายๆ
ค่ะ
ก็ต้องทำระบบป้องกันกันไปเลย
อืมค่ะ